นิยายเรื่องนี้มีคำว่าน่ารักเต็มไปหมดแล้วกัน
ใช
น่ารักทุกหน้าเวลาอ่าน
่ ใช่
พระนายอ่ะเขาเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน อยู่ห้องเดียวกัน แถมยังชื่อเดียวกันด้วยคือชื่อโกเหมือนกัน
โห
ถ้าไม่ใช่พรหมลิขิตก็ต้องบอกเลยว่านักเขียนลิขิต
ใช่
<laughs> นักเขียนลิขิตให้มาเจอกันแท้ๆเลย
เป๊ะมาก
สำหรับเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราอ่ะจะเรียกน้องๆเนี่ยว่าโกหนึ่งกับโกสอง เพราะว่าพระนายเขาชื่อเดียวกัน
ใช
ที่เรียกว่าโกหนึ่งกับโกสองอ่ะคือเป็น
่
เอ เค เอ ในเรื่องเลยที่เพื่อนๆแล้วก็คุณครูที่โรงเรียนเนี่ยตั้งให้พวกเขา โดยเรียงตามลำดับว่าแบบใครเข้าก่อนเข้าหลังนั่นแหละเออ
มาก่อน <laughs> นายเอกเนาะก็คือโกหนึ่งก็คือน้องเนี่ยจะเป็นคนแบบเหมือนเป็นความสดใสร่าเริงของโลกใบเนี้ยตอนอยู่กับครอบครัวก็จะเป็นความสดใสของแบบครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตอนอยู่กับเพื่อนๆก็จะเป็นสีสันเหมือนใครอยู่ใกล้ก็จะแบบไอ้เต้าน่ารักแบบแสบซนตามประสาอะไรเงี้ยเด็กมอต้นเนาะแต่ว่าพอโตขึ้นเราก็จะได้เห็นพัฒนาการของน้องเนี่ยเติบโตขึ้นไปด้วยต่อมานี่คือพระเอกพระเอกเราก็ขอเรียกว่าโกสองเลยละกันก็คนเนี้ยเขาจะนิสัยตรงข้ามกับนายเอกทุกอย่างเลยเนาะก็คือเป็นคนมีเหตุผลใจเย็นนิ่งๆอาจจะดูแบบเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนิดนึงแต่ว่าจริงๆอะกลายว่าตอนอ่านเรารู้สึกว่าอ๋อน้องมีที่มาคือน้องอาจจะเป็นคนแบบขี้อายนิดนึงเพราะด้วยอาจจะ
อืม อื ม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม
background อะเนาะน้องต้องย้ายโรงเรียนตามพ่อแม่ตลอดมันเลยทำให้เหมือนพอเราย้ายโรงเรียนเนี่ยก็เลยเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนแล้วพอไม่ค่อยมีเพื่อนน้องก็เลยจะเหมือนอาจจะไม่ค่อยกล้าสนิทกับใครเป็นคนเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เป็นขั้วตรงข้ามที่แบบเคมีน่ารักเนาะแต่ว่าพอน้องโกสองเนี่ยพระเอกอะได้มารู้จักกับโกหนึ่งก็ทำให้โลกของเขาอะเริ่มมีสีสันมากขึ้นเริ่ม
อืม อืมมาเติมเต็ม
ใช่เติมเต็มแล้วก็มีเพื่อนๆคนอื่นด้วยในโรงเรียนก็ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองแบบเอออยากใช้อะไรอย่างเงี้ยก็คืออ่านแล้วน่ารักมากเป็นคู่ที่แบบส่งเสริมกันน่ารักเติมเต็มกัน
อื ม อืม ค่ะ